โอ้มืดมากแม่
เราอยู่กันที่ ดี เอ็ม เอ Dallas Museum of Art นะครับ ดีมากเลยเข้าฟรีด้วยแหละทุกคน
ถ่ายได้ไหม
ได้ดิไม่มีป้าย คนญี่ปุ่นนี่ต้องให้เขาจริงๆนะ เรื่องเซรามิก ความฟุ้งฟิ้งของอันนี้ ปีหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ สามร้อยกว่าปีก่อนนะ ก็มีความสายรุ้งแล้วนะครับ <laughs> น่ารักจังเลยเป็นดีไซน์นะ นี่งานไม้นะ อายุเก่าแก่แค่ไหน ไม่รู้ โหนี่เป็นไม้นะ
หรอ
เออ แสดงว่าไม้แกะสลักนี้อายุก็ อายุก็น่าจะได้เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีรอยแมลงกินบ้าง เนาะ แต่ว่านี่แหละคือ คือข้อดีของไม้ อย่างที่ป่านว่ามันมีอายุของมันอะ พอมันเก่ามันอะไรมันก็จะโดนแมลงบ้าง สีซีดบ้าง มันเลยเป็นวัสดุที่แบบเปลี่ยนไปตามสมัยแล้ววันหนึ่งมันก็จะแบบย่อยสลายอะ ป่านจึงคิดว่านั่นน่ะจึงทำให้เวลาที่มันอยู่อะงดงามเหลือเกินนะครับ งานไม้ งานไม้เมื่อกี้อายุสี่ร้อยปีเลยนะ อืม ของป่านอะน่าจะอยู่ได้ประมาณร้อยปี <laughs> ไม้มันเนื้อไม่เหมือนกัน อันนั้นไม้เนื้อแข็ง อืม นี่เป็นไม้นะ ถ้าตอนสียังสดๆอยู่ต้องดูจี๊ดจ๊าดมากแน่ๆ นี่เป็นงานเอเชียทั้ง เอ่อ ทางแถบพวกทะเลทะเลเขาจะงานสไตล์แบบนี้ อินโด แล้วป่านว่าคนเอเชียเนี่ยแหละ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแกะไม้สูงนะ เออ ดูดิ นี่ก็ไม้นะ ด้วยความว่าป่านว่าสภาพอากาศอะไม้มันเติบโตเร็วครับ แล้วเป็นทรัพยากรที่น่าจะมีอยู่เยอะ
จะโพส
โอ้ อันนี้น่ารักจัง คือมันอย่างนี้เขาเรียกว่าอาร์ตทางอุดมคติ เหมือน เหมือนของคนไทยนะ ของคนไทยก็เป็นอาร์ตในอุดมคติ วาดเทวดาวาดนางฟ้า มีชฎาอะไรที่เราจินตนาการขึ้นเอง วาดตามความเชื่ออย่างเงี้ย ไม่ได้วาดตามแบบหรือว่า realistic เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้มันก็จะมีความผสมผสานกับจินตนาการหน่อยๆ ถือว่าเป็น art ทางเชิงคลี่คลายก็ได้นะ art เชิงอุดมคติเนี่ย แล้วป่านชอบ art ที่มันผิดแปลกจากความเป็นจริงอยู่แล้ว หรือว่าเหนือจริงอยู่แล้วนะ นั้นคนสมัยนั้นน่ะป่านว่าเขามีพลังจินตนาการค่อนข้างเยอะทีเดียวแหละ นี่เป็นอีกอีกยุคหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นแรงบันดาลใจให้ป่านเยอะมากเลยนะตอนเด็กๆอ่ะ พวกแอสเท็กอ่ะ อเมริกายุคเก่าๆเลยอ่ะ พวกอเมริกายุคเม็กซิโกรุ่งเรือง คนป่า ที่บูชายัญ ควักหัวใจกันอะไรเงี้ยนะ ป่านชอบสีกับ art ของเขามากที่เป็นสีออก ฟ้า turquoise แล้วก็ มีสีแดงสีดำตัดกันอ่ะอืมทรงพลังดีเนาะ เฮ้ย art ของ阿拉สก้าว่ะมันก็ได้ความชนทะเลชนเกี่ยวกับประมง เกี่ยวกับความเหน็บหนาวดีนะ
น่ารักดี
น้องเออน่ารักดีเหมือนกันนะ คือมัน ป่านอะมีความเข้าใจว่าอเมริกันสมัยก่อนอะก่อนที่จะเป็นอินเดียแดงอะมันก็เป็นชาวแอสเท็กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ความจริงอะไปดูแผนที่อะมันก็จะมีชนเผ่าย่อยๆมากอย่างที่ห้องเมื่อกี้ ก็เป็นชนเผ่าของ阿拉สกาแถบฟลอริดาก็จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งอีกเผ่ามีหลายๆเผ่า แล้วแต่ละเผ่าอะก็มีเอกลักษณ์ของเขาเว้ย คือถ้าเป็นชาวแอสเท็กเลยเพียวๆอ่ะมันจะไม่ค่อยโค้งๆแบบนี้เท่าไหร่อ่ะมันจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเจ้าทองใช่ป่ะว่า อันนี้อันนี้มีความคิกขุเฉย
อันนี้มาจาก
โอ้ชนเผ่ามายา คือป่านอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้เชิงประวัติศาสตร์หรอกนะ รู้คร่าวๆอ่ะแต่ว่าเวลาดูอ่ะอย่างที่บอกนะเราดูไปในเชิง ความคิดสร้างสรรค์เชิงแบบเรามักจะคิดว่า ถ้าเราเกิดสมัยนั้นเราจะคิดอะไรแบบเขาได้บ้างหรือว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ความเชื่ออะไรเงี้ย ดูอย่างนั้นแล้วมันจะสนุกกว่าก็ไม่ได้มีข้อมูล ที่ตามหลักวิชาการนะครับขออภัยเนาะ เนาะน่ารักดีเนาะ เฮ้ยงานคนแอฟริกาเนี่ยมันสนุกดีนะจบไปกับ อาร์อาร์ตโบราณ เวลาเดินศิลปะโบราณทีไรแล้วอ่านก็จะรู้สึกประทับใจแล้วแปลกใจทุกครั้งนะว่าอืมคนสมัยก่อนเขาก็ ความคิดลึกล้ำล้ำลึกกว้างไกลสร้างสรรค์พอสมควรนะ มันก็จะมีอะไรให้ให้ เป็นแรงบันดาลใจให้เราเสมอ ขอบคุณ คนยุคก่อนด้วยนะครับ โอ้ภาพของโมเน่นะ ภาพของโมเน่เนี่ยดูทีไรก็ประทับใจ แต่อันนี้มันมีความพิเศษอย่างอะป่านรู้สึกว่ามัน มีความเงาเงาบางจุดนะ ถ้าเป็นสีน้ำมันอะเงาเงาบางจุดอะมันอาจจะหมายถึงว่า เวลาที่เขาวาดอะเขาก็ผสม ไอตัวน้ำมันอะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งอะ มันเลยเงาบ้างไม่เงาบ้าง เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น มันจึง เงาเป็นบางจุดเลยระยิบระยับ ถ่ายออกมาไม่เห็นนะต้องมาดูเองจริงๆแหละเวลามันโดนไฟแล้วมันก็วิบวับวิบวับ เดินซ้ายทีขวาทีไฟมันก็จะสว่างสว่างดับสว่างดับ วันนี้เอกลักษณ์ชัดเจนครับ <laughs> คุณพอโกแกง แล้วเขาก็เลือกกรอบมาดีด้วยนะดูกรอบมันก็มีความแบบบาหลีอะไรของเขาอะ Pointillism โหอันนี้ก็ภาพโมเน่อีกแล้วอะ อันเนี้ย อันนี้ก็โมเน่ นี่ของแวนโกะ เขารวบเขารวบรวมแบบว่าหลายยุคหลายสมัยหลากหลายดีมากนะคือมาที่เดียวอะ เรียกว่าเรียงไทม์ไลน์ได้เลยอะ ว่าเราเดินดูแล้วมันจะแบบได้เห็น วิวัฒนาการของแต่ละยุค ใหญ่ๆได้นะครับ บางทีเราก็อาศัยความชอบส่วนตัวนะป่านนะชอบศิลปินยุคนี้ไง นี่คามิลปิซาโร่นะไม่เคยเห็นภาพเขาจริงๆเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกอีกหนึ่งคนในแก๊ง Impressionist เลยนะครับ งานเขาก็แบบสี texture หนาๆดีเหลือเกิน ดีไม่ดีป่ะหรือดีไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ด้วยความที่อยู่ในกลุ่ม Impressionist ป่านก็เลยบอกว่าดี <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็โมเน่นะ ที่ชอบอ่ะ <laughs> ก็คือกรอบ กรอบเป็นวงกลมน่ารักจัง ไอ้ที่ชอบชอบอ่ะป่านว่าไอ้พวกกรอบเนี่ยเขาทำอะไรให้วิจิตรมากเลยนะ ตอนแรกเข้าใจว่าภาพที่มัน impression อ่ะไปใส่กับกรอบเรียบๆน่าจะดูดีแต่ว่าเจอ กรอบที่ให้ เก่าๆแบบนี้ ก็ดูดีนะ ปีแอร์มอนเดรียนนะเฮ้ยป่านเพิ่งรู้ว่าปีแอร์มอนเดรียนเขาก็วาดภาพปกติมาก่อนเว้ย เขาคงคลี่คลายไปสู่ งานสมัยใหม่แล้วนะ อ๋อเป็นคนดัชนะ เฮ้ยรูปจริงๆมันมี texture นะ ถ่ายออกมาไม่ค่อยเห็นหรอกแต่มันก็มีรอยแปรงมารอยอะไรอยู่ มันเป็นงานแบบจัดองค์ประกอบแหละ ยุคสมัยนั้น มันก็ดูเฟี้ยวฟ้าวนะ ป่านคิดว่ามันไม่ค่อยมีทำคนเอา composition มาทำเป็น art ให้มันเห็นชัดเจนแบบเนี้ย นี่อย่างนี้ก็เป็นเป็นงานแบบองค์ประกอบนะ เอาเส้นสีจุดรูปร่างรูปทรงมาเรียงไปเรียงมาก็ป่านว่าสมัยนั้นก็ถือว่าหัวก้าวหน้านะ เพราะว่าทุกคนเขากำลังวาดรูปกันอยู่นึกออกปะ เฮ้ยอันนี้เป็นผลงานที่ป่านชอบมากเลยมันเป็น เขาเรียก kinetic art แล้วก็ตอนถ้ามันโดนลมพัดหรืออะไรมันก็จะหมุนดีไซน์ของมัน แล้วป่านอ่ะเคยทำไว้อันหนึ่งด้วยแต่ว่าตอนทำตอนนั้นนะบวชอยู่แล้วก็ทำไว้ที่หน้ากุฏิตัวเอง โดยเอาเศษวัสดุ มาประยุกต์เออ ก็ถ้ามีโอกาสอะอยากจะทำอีกนะชอบเวลาดูแล้วมันเพลินมากเลยเพราะว่าตอนที่โดนโดนลมอะครับเวลามันหมุนอะมันจะหมุนไม่เหมือนเดิมสักครั้งเลยอะบางข้างล่างมันหมุนเยอะหมุนน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มี โน้ตฮาวในการสร้างมันอยู่ซึ่งเวลาที่สร้างมันอะรู้สึกว่า เราได้สมาธิดีเหลือเกิน หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ อืม ไอ ผลงานดีไซน์ยุคเนี่ยห้าศูนย์หกศูนย์มันน่ารักดีนะ ยุคเรโทรอ่ะ เออ มันแสดงถึงความฟุ่มเฟือยดีเหมือนกันนะ เนี่ยเริ่มหลงใหลรูปทรงยุคห้าศูนย์หกศูนย์แล้วนะ ของ ทางฝั่งอเมริกันเนี่ย น่าจะได้ต้องเอาไปใช้ในงานแล้วแหละ ได้แรงบันดาลใจเต็มไปหมดเลยนี่คือข้อดีของการมาเดินงานศิลปะนะ อ่านได้แนวคิดว่าจะเอาเรื่องของงานเรโทรไปประยุกต์ใช้กับงานบ้างนะ อ๋อมันมันเป็นอะไรมากกว่านั้นนะนี่คือเขาเอาฟอยล์มาห่อวัสดุ ซึ่งมันก็เริ่มมาจากอย่างนี้ <laughs> เศษวัสดุเขาก็ไปหามา เอาความจริงอ่ะมันเป็นความหมายเชิงคอนเซปต์แหละ มันเหมือนแบบความหรูหราแต่ข้างในมันก็แบบเป็นขยะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ตีความได้หลายความหมายเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องตีความยังไงนะ ก็แล้วแต่คนดูก็นี่คือเป็นเป็น art ที่ให้อิสระกับคนดูก็ดี คิดได้หลายอย่าง เพราะสิ่งสิ่งที่เขา present น่ะมันตั้งล้อกันนี่ไงเห็นปะ มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบเออว่ะ โอ้น่ารักจังเลย <laughs> เก่งค่ะ เฮ้ยเนี่ยเคยอยากได้เก้าอี้สเก็ตแบบนี้ แล้วมันมันหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวไปกลับกลับเมืองไทยจะไปต่อนะ อดไม่ได้จริงๆ <laughs> เจอกระดาษวาดรูป อิ่มใจ เต็มปี มัน มันก็เป็นวัตถุดิบที่ ระดับศิลปินอ่ะเขานำเสนอมาให้เราไง แล้วเราก็ ดูแล้วได้แรงบันดาลใจเนาะอืม ชอบ